ขวานฟ้า ขวานฟ้า 10 โมงกว่าแล้วนะ เมื่อไหร่จะตื่น ขวานฟ้าเอ้ย ขวานฟ้าเอ้ย ยังไม่ตื่นอีกอะ ตื่นได้แล้วมั้ง ขวานฟ้า ขวานฟ้า แมว ขวานฟ้า ตุยแล้วเหรอ หลับเป็นตุยเลยนะเราอะ ขวัญฟ้าเอ้ย ขวัญฟ้าเอ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ขวัญฟ้าบอกเสียงอะไร ตกใจหมดเลย ขวัญฟ้า แมว แมว เฮ้ย ขวัญฟ้าหูตึงวะเนี่ย เรียกไม่หันเลยอะ เฮ้ย ขวัญฟ้า ขวัญฟ้า เรียกยังไงมันจะหันอะเนี่ย ขวัญฟ้า หูตึงแล้ว ขวัญฟ้า ขวัญฟ้าเอ้ย นี่หันมานี่ ฟ้า ขวานฟ้า ไอ้ขวานฟ้า ไอ้เต้าแมวหน้าดำหันมานี่ดิ ไอ้เต้าแน่แนว แอนแอนหันมานี่แอนแอน เฮ้ย ฟ้าบอกจะเรียกอะไรนักหนา ไม่เคยเรียกขวัญฟ้าเหรอ อย่ารำคาญกันเลยขวัญฟ้า บายบายแล้ว